ผมเนี่ย แต่ขอเนี่ยทางทางโทรศัพท์ใช่ไหมเนี่ย
ครับส ครับผมทางโทรศัพท์ครับสวัสดีครับหมอพานครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับหมอพานกับหมอกุ๊กด้วยนะครับผม
ครับผมครับ
ครับก็คือคุณพ่อเสียชีวิตใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อท่านท่านเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
อ๋อท่านมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
อ๋อครับครับ
แต่ก็แต่ เมื่อเช้าพี่ก็ล้างรถนะพี่ก็ล้างรถเมื่อตอนวันที่สามสิบอ่ะตอนเช้าพี่ก็ล้างรถอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ก็แกก็กลับมาจาก เอาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะไปเอาควายไปเลี้ยง
ครับ
เอาไป เอาไปปลูกไว้เอาไปกินปลูกปลูกไว้กินหญ้าไว้
ครับ
พอแกก็ปลูกเรียบร้อยแล้วก็แกก็กลับบ้าน แกกลับมาบ้านแกไม่รู้ว่าจะมาทดลองอ่าเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แกก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาสตาร์ทแล้วก็มาตัดหญ้าหน้าบ้านที่กำลังหน้าไอ้ล้างรถอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
ครับ
อ่า สักพักหนึ่งแกก็เห็นเห็นหยุดตัดเครื่อง
ครับ
หยุดหยุดเครื่องก็ไปเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาน้ำมันเครื่องเอาน้ำมัน มาใส่เครื่องแล้วมั้ง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้สังเกตตอนช่วงที่แกเอามาใส่เพราะว่าพี่มัวแต่ล้างรถอยู่ วันนี้หมอกุ๊กไก่ ก็บอกพี่ พอไปดูพ่อหน่อยพ่อเป็นอะไรไปดูไปดูหน่อยเป็นอะไรเป็นอะไรพี่ก็มองไปเห็นแกหมอบอยู่
อ๋อครับ
แก พี่ก็เดินเข้าไปพี่ก็ลอกอ่า เรียกแกให้ลุกแกก็ไม่ลุกพี่ก็เลย พยุงแกขึ้นอุ้มอุ้มขึ้น
ครับ
แกก็คงไม่เสียแต่แต่แต่อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ก็ ตอนมีมา เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ยปั๊มหัวใจอย่างนี้นะ
ครับครับผมอืม
แกก็มีสติขึ้นมานิดนึงก็เลยเอาใส่รถพี่พี่ก็วิ่งไปโรงพยาบาล
ครับ
แต่แต่ แต่พอถึงโรงพยาบาลเขาก็ปั๊มเขาก็ปั๊มด้วยเครื่องนี่แหละ สักพักหนึ่งหมอมาก็ออกมาว่า หมอปั๊มอีกสักสิบนาทีถ้าไม่ฟื้นก็ปล่อยเลย
ครับผม
อ่า พอถึงสิบนาทีแกก็ ไม่กลับคืนมาหมอก็บอกว่า เราจะต้องถอดเครื่องแล้วล่ะเป็นจุดปั๊มแก
อ๋อครับครับอืม
ก็ เสียชีวิตภายในด้านนาฬิกา
อ๋อเก้านาฬิกา
ใช่
อ๋อครับครับแล้วอายุของคุณพ่อในอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ก็เกิดพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อ๋อสองสี่เก้าเจ็ด
และประมาณเจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเอ็ดปี
ใช่
อืมครับครับก็คือตอนนี้หมอพานกับหมอกุ๊กก็เดินทางไปที่สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับก็เลยเอาเป็นต่อสายสัมภาษณ์เอาเนาะไม่ได้ไปถ่ายหมอพานกับหมอกุ๊ก
ใช่ครับใช่
ครับครับแล้วตอนนี้พิพิธีการงานไปถึงไหนแล้วครับหมอพาน
อ๋อ วันนี้วันนี้จะเป็นสวดอภิธรรมอีก วันสองวันอีกสองวันใช่ไหม
ครับ
อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้ด้วย คืนนี้คืนนี้สวดอภิธรรมอีกคืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้า ก็จะ ก็เรียกว่าไปฌาปนกิจศพ
อ๋อ
วันที่ สอง
ครับครับก็เดี๋ยวอันแอดมินจะลงเบอร์โทรหมอพานกับหมอกุ๊กให้เนาะเผื่อมีท่านผู้ชมเนี่ยอยากร่วมบุญไปกับหมอพานนะครับผมช่วยงานคุณพ่อเนาะนะครับ
ครับผม
ครับครับแล้วอันหมอพานกับหมอกุ๊กมีแนวทางเพิ่มเติมโค้งสุดท้ายไหมครับ
ก็ แนวทางโค้งสุดท้าย พี่ก็ชอบทะเบียนรถอยู่นะทะเบียนรถป้ายขาวอ่ะ
อ๋อทะเบียนรถป้ายขาว
ทะเบียนรถป้ายขาวพี่ได้
ครับ
สองศูนย์สามหนึ่ง
สองศูนย์สามหนึ่ง
อ่าศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ใช่
อืมครับครับอันนี้ของหมอพานศูนย์สามหนึ่งแล้วของหมอกุ๊กมีเพิ่มไหมครับ
เอาทะเบียนรถ เพราะว่าทะเบียนรถที่ที่ชอบห้าศูนย์
อ๋อ
ไอ้ไอ้ห้าห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ห้า
อ๋อห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ห้า
อ๋อก็ก็ยังเป็นตัวเดิมแต่ว่าหลักร้อยนี่เอาห้าใส่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ค่ะเอาห้าใส่
อ๋อค่ะ
เพราะว่ายังชอบห้าไหนก็ไม่ทิ้งแล้วก็ทะเบียนรถด้วย
อืม ครับ
เพราะว่ารถที่ว่าที่ว่าชอบอะไรรู้ไหม
ครับ
มีถอยไป ก็ไอ้ ไอ้ไฟรถอะแตกอีกแล้ว
อ๋อครับผม
ก็เลยว่าเออพอดีนะ วันก่อนก็มาเอาวันนี้ก็มาอีก
ครับ อืม
นี่นี่คือจุดเสริมเพราะว่า เอฟ ซี น้องเนียวโทรมาหาแนวทาง หลายสายมา
มาเจอเอฟ ซี ที่สุรินทร์เลยนะ
มาเจอ เอฟ ซี น้องนิวที่สุรินทร์ด้วย
อ๋อครับครับผม
แต่ว่าอยากเห็น
ครับ
แนวทางให้เราเปิดเสียงดูเนาะให้เป็นแนวทาง
ครับครับผมอันแล้วเลขเลขเลขฝาโลงของคุณพ่อล่ะครับเลขเลขตัวไหนครับ
ค่ะ
ฝาโลงอยู่ห้าแปดเก้าใช่ไหม เออห้า ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าอืมครับครับ
แต่นี่ฝาโลงอายุพ่อเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ครับผม
เผื่อพ่อให้โชคเนาะ
ครับ
เมื่อเช้าน้องนี่เมื่อเช้าแม่เรียกให้มาดูธูปที่จุดหน้า ศพพ่อ พอไปดูแล้วล่าสุดที่ไปมองที่พูดอยู่ว่า ไม่ใช่ว่าหกเก้าเก้าหกเหรอก็เลยว่าหรือว่าจะมาหกเก้าพอดีพศเกิดพ่อเก้าสิบหก
อ๋อ ครับครับผม
แล้วเลขธูปตัวมันมันโค้งอ่ะตัวธูปที่จุดอ่ะมันโค้งก็เลยว่าเก้าหกหกเก้าเลยก็เลยว่างี้พอดีตรงกับ
อ๋อ ครับผม
พ่อพอดี
อืม ครับ
ไอ้วันที่พ่อเก้าเจ็ดเนาะมันเป็นเก้าหก
ค่ะ
ครับ
เป็นเก้าหกน้องเนียว
เจ็ดเก้าหก
ค่ะ
อืม ครับ แล้วก็อายุคุณพ่อนี่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีใช่ไหมครับ
เจ็ดเจ็ดปีจ้ะ
ครับ แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เลขฝาโลงนี่ตัวไหนนะครับหมอกุ๊ก ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
อืมครับครับ
อืมค่ะ
พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ใช่ไหม
ผม
พ่อซื้อลอตเตอรี่อะไรไว้
เอออยู่ข้างหลัง
ข้างหลังไหน
เนี่ยกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวดูก่อนนะ
อ๋อ พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ใช่ใช่พ่อซื้อไว้ก่อน
ก่อนจะเสีย
ก่อนจะเสีย
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ที่ดูแป๊บอืมแต่พ่อให้โชค
ค่ะ
แน่นอน
อัน แล้วก็จะมีทะเบียนรถ คือรถ รถไปเฉี่ยวชนอีกแล้วนะคะ รถ รถพี่พันธุ์พี่
เออ
ถอยถอยหลังไปขายถอยหลังเอาของได้ไปซื้อผักมาถอยหลัง
กุ๊กไก่ ค่ะ
ครับ
ไฟแตกไฟท้าย
ครับ
อ้อ อันงวดก่อนก็เข้าสาม สาม อัน เข้าสามตัวเลยเนาะ ทะเบียนรถนี่ล่ะค่ะ
เออ
แต่ว่าเป็นป้ายแดง
เออ
ป้ายแดงต้นป้ายแดงวันนี้ป้ายขาวเด้อ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์สามหนึ่ง ใช่ไหมคะ ท้าย
จ้าศูนย์สามหนึ่ง
อืมศูนย์สามหนึ่ง
ค่ะ
ครับส
หรือว่าใครอยากได้เต็ม ๆ ก็จะเป็น สองศูนย์สามหนึ่ง
เออ
ตัดตัดตัดออกให้เขาด้วย
ครับ ครับ ตัดออกให้ด้วย
ค่ะ
ศูนย์สามหนึ่ง
นี้อันนี้นี้ลอตเตอรี่ที่พ่อซื้อไว้นะ
ครับ
ค่ะ
ห้าหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
โอ้ ศูนย์ศูนย์
อ๋อ ห้าหกศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์
สิบสองล้านเลย
อ๋อ ครับ อัน สาม สามตัวท้าย
พ่อซื้อไว้ก่อนเสีย
สามตัวท้ายเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ
ค่ะเก้าศูนย์ศูนย์
อ๋อเก้าศูนย์ศูนย์
อืมค่ะตรงใจแอดมินเนี่ย
เออ ตรงใจแอดมินเลย
<chuckles>
ครับ อ๋อ ถ้า ถ้า ถ้างั้นก็คือว่าของหมอพานเนี่ยจะลงเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลงเป็นอันอายุกับฝาโลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ครับผม แล้วก็ของ ของหมอกุ๊กนี่เป็นเพิ่มเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
สูตรคำนวณก็
เออลงไปเลย
ครับ ครับผมเนาะ
สูตรคำนวณที่ว่าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ห้าสูตรคำนวณ
ค่ะ
ครับ
อยู่
อ๋อก็ก็เป็นตัวเดิม
ครับ
แต่ว่าแค่เพิ่มหลักร้อยมาเป็นเลข ห้า เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เป็น เป็นเลขหามเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เนี่ยเนี่ย
ครับ ครับ ก็คือของอันหมอพานนี่มีอายุ แล้วก็เลขฝาโลง แล้วก็เลขที่คุณพ่อเสียชีวิต ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ แล้วก็เลขทะเบียนรถแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช
ค่รับ ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสรุปแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณหมอพานกับหมอกุ๊กมากๆ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มากๆค่
ให้
ขอบคุณ
ะ
เอฟซีดูเป็นกองทางนะจ๊ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะสาธุนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะเป็นแนวทางของพี่พานนะคะ มีเพิ่มมาเลขฝาโลงคุณพ่อที่เสีย ห้าเก้าแปด อายุ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็พี่พานนี่ขี่รถชนนะคะ ศูนย์สามหนึ่ง ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็มีลอตเตอรี่ที่คุณพ่อที่เสียไปแล้วหยิบไว้ เก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ท้ายลอตเตอรี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายเลยนะคะ แล้วเราก็มาย้ำแนวทางของพี่กุ๊กไก่อีกรอบนะคะ จับสามตัวให้ ห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่ง ห้าสี่ เลขทูบหนึ่งห้าเก้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ